กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่อง Resident Evil ภาคที่ 3 กันนะครับ เรื่องราวของภาคนี้นั้นจะสนุกและมันขนาดไหน เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวของเกมนั้นได้เริ่มขึ้นที่ตัวเอกอย่างจิลวาเลนไทน์นั้นได้ตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย และเหตุผลที่เธอฝันร้ายเช่นนี้นั้น เพราะว่าเธอนั้นกำลังสืบเรื่องราวของบริษัทอัมเบลล่าจนเธอนั้นได้รู้ถึงความโหดร้ายของบริษัทอัมเบลล่าและข้อมูลทั้งหมดที่เธอรวบรวมมาได้นั้นก็ชี้มายังเมืองแรคคูนซิตี้แห่งนี้ จิลจึงได้เดินทางมายังเมืองแรคคูนซิตี้แห่งนี้เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติม และเธอนั้นก็กำลังวางแผนที่จะหนีออกจากเมืองแรคคูนซิตี้แห่งนี้อีก 3 วันนับจากนี้อีกด้วย เพราะว่าเธอนั้นรู้สึกว่าเธอกำลังถูกใครบางคนนั้นสะกดรอยอยู่ ขณะนั้นเองจิลที่กำลังทำธุระส่วนตัวอยู่นั้น โทรศัพท์เธอก็ดังขึ้น คนที่โทรมาก็คือแบรดเพื่อนของเธอที่อยู่หน่วยสตาร์เช่นเดียวกับเธอนั่นเอง แบรดนั้นได้บอกให้จิลนั้นรีบหนีออกมาจากที่นั่นในทันที แต่ทว่าพวกเขานั้นยังคุยกันไม่เสร็จจิลก็ถูกจู่โจมโดยเนเมซิสก่อนที่เธอนั้นจะสามารถหาทางหนีออกมาจากเนเมซิสได้สำเร็จ จิลได้หนีออกมาจากที่พักของเธอจนเธอนั้นได้พบเข้ากับแบรดและพวกเขาทั้งคู่นั้นจึงได้รู้ว่าการแพร่ระบาดเชื้อซอมบี้นั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พวกเขาทั้งคู่นั้นจึงรีบหลบหนีออกจากพวกซอมบี้ก่อนที่แบรดนั้นจะเสียสละตัวเองเพื่อถ่วงเวลาพวกซอมบี้ไว้ และให้จิลนั้นหนีไป จิลที่สามารถหนีพ้นจากพวกซอมบี้ได้สำเร็จ เธอจึงคิดที่จะเดินทางออกจากเมืองแรคคูนซิตี้แห่งนี้โดยใช้ฮอ ก่อนที่เธอนั้นจะเดินทางไปยังดาดฟ้าได้สำเร็จ แต่ทว่าฮอนั้นก็ถูกยิงร่วงโดยเนเมซิสที่ได้ไล่ตามเธอมานั่นเอง แต่ทว่าจิลเองก็ได้ใช้ไหวพริบของเธอขับรถชนเนเมซิสจนตกตึกลงไป แต่ทว่าเนเมซิสนั้นก็ยังไม่ตาย ก่อนที่จิลนั้นจะพลาดท่าเธอก็ได้ถูกช่วยไว้โดยชายปริศนาคนหนึ่ง ชายคนนี้นั้นแนะนำตัวเองว่าเขาคือคาร์ลอสทหารจากหน่วย UBCS จากอัมเบลล่า เขานั้นได้รับภารกิจมาจากอัมเบลล่าว่าให้เข้ามาช่วยผู้รอดชีวิตและควบคุมสถานการณ์ให้ได้ ก่อนที่คาร์ลอสนั้นจะพาจิลไปพบกับมิคาเอล ซึ่งเป็นหัวหน้าของคาร์ลอสอีกทีหนึ่ง โดยพวกเขานั้นได้มีแผนการว่าจะหนีออกจากที่นี่โดยใช้รถไฟ แต่ทว่ารถไฟนั้นยังใช้การไม่ได้ พวกเขานั้นจึงต้องการให้จิลนั้นร่วมมือด้วย จิลที่ไม่มีทางเลือกจึงได้ตอบตกลงที่จะร่วมมือด้วย ระหว่างที่จิลนั้นกำลังหาทางที่จะทำให้รถไฟนั้นใช้การได้ เธอก็ได้พบเข้ากับทหารของหน่วย UBCS ที่กำลังได้รับบาดเจ็บอยู่ จิลจึงพยายามที่จะช่วย แต่ทว่านิโคลทหารอีกคนหนึ่งจากหน่วย UBCS ก็ได้ฆ่าชายคนนั้นไปอย่างไม่ลังเล นั่นจึงทำให้จิลนั้นไม่พอใจต่อนิโคลเล็กน้อย หลังจากนั้นจิลก็ได้เดินทางต่อ จนเธอนั้นสามารถทำให้รถไฟนั้นกลับมาทำงานได้สำเร็จ จิลจึงคิดที่จะกลับไป รวมตัวกับพวกคาร์ลอสและหนีออกจากเมืองแรคคูนซิตี้แห่งนี้โดยรถไฟพร้อมกับพวกเขา แต่ทว่าระหว่างที่เธอนั้นกำลังเดินทางกลับไป เธอก็ได้พบเข้ากับเนมิซิสอีกครั้งหนึ่ง และแค่นั้นยังไม่พอเนมิซิสนั้นได้แพร่เชื้อใส่ซอมบี้จนซอมบี้นั้นอันตรายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ทว่าจิลเองก็สามารถหนีให้พ้นจากเงื้อมือของเนมิซิสมาได้สำเร็จ จนเธอนั้นเดินทางมายังรถไฟได้สำเร็จ แต่เนมิซิสเองก็ไม่ได้ลดละ เขานั้นได้ไล่ตามจิลมา จิลจึงอาสาที่จะล่อให้เนมิซิสนั้นไปทางอื่น เพื่อถ่วงเวลาให้พวกคาร์ลอสนั้นเดินเครื่องรถไฟ ก่อนที่จิลนั้นจะเข้าปะทะเข้ากับเนมิซิสจนเธอนั้นสามารถเอาชนะเนมิซิสลงได้ จิลที่กำลังดีใจและคิดว่าเนมิซิสนั้นได้ตายไปแล้ว ก่อนที่เนมิซิสนั้นจะปรากฏตัวต่อหน้าจิลอีกครั้งหนึ่ง เรียกได้ว่าดีใจยังไม่ถึง1 นาทีเลยครับ จิลก็ต้องมาวิ่งหนีเนมิซิสอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่คาร์ลอสนั้นจะปรากฏตัวขึ้น และช่วยจิลจนทำให้เธอนั้นสามารถหนีพ้นจากเนมิซิสมาได้ คาร์ลอสนั้นจึงได้มาส่งจิลที่รถไฟก่อนที่จะบอกกับจิลว่าเขานั้นจะไม่ขึ้นรถไฟไปกับจิลด้วย เพราะว่าคาร์ลอสนั้นได้รับภารกิจใหม่จากอัมเบลล่าว่าให้ตามหาด็อกเตอร์นาธาเนียลบาร์พวกเขาทั้งคู่นั้นจึงได้บอกลากัน หลังจากที่จิลนั้นแยกตัวกับคาร์ลอสและเดินเครื่องรถไฟออกมาแล้ว รถไฟก็กลับถูกจู่โจมโดยเนมิซิสอีกครั้ง แต่จิลเองก็สามารถรอดชีวิตมาได้ด้วยการเสียสละของมิคาเอล หัวหน้าของคาร์ลอสนั่นเอง และเกมก็จะตัดภาพมาที่คาร์ลอส คาร์ลอสนั้นได้ไปหาเบาะแสของดร.บาร์ที่สถานีตำรวจ แต่ทว่าคำสั่งจากอัมเบลล่านั้นได้สั่งให้จับกุมดร.บาร์แทนที่จะช่วยเหลือแทน นั่นจึงทำให้คาร์ลอสนั้นค่อนข้างสับสนอยู่พอสมควร ก่อนที่คาร์ลอสนั้นจะได้เบาะแสว่าดร.บาร์นั้นติดอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองแรคคูนซิตี้แห่งนี้ และเขายังสามารถสร้างวัคซีนที่สามารถช่วยต้านทานเชื้อทีไวรัสได้อีกด้วย นั่นจึงทำให้ดร.บาร์นั้นสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ก่อนที่คาร์ลอสนั้นจะได้รับการติดต่อมาจากจิล จิลได้บอกกับคาร์ลอสว่ารถไฟนั้นได้ระเบิดไปแล้วจากการโจมตีของเนมิซิสและเนมิซิสนั้นกำลังไล่ล่าเธออยู่ ก่อนที่จิลนั้นจะได้เข้าปะทะกับเนมิซิสอีกครั้งหนึ่ง จนทำให้เธอนั้นพลาดท่าได้รับเชื้อจากตัวของเนมิซิส คาร์ลอสที่ได้ตามมาเจอจิลก็ได้พาเธอไปที่โรงพยาบาลที่ดร.บาร์ซ่อนตัวอยู่ โดยหวังให้เขานั้นช่วยรักษาจิลให้นั่นเองครับ หลังจากนั้นคาร์ลอสก็ได้ออกตามหาดร.บาร์ในทันที ก่อนที่จะพบเพียงศพของดร.บาร์เท่านั้น แต่ทว่าก่อนที่ดร.บาร์นั้นจะตาย เขาก็ได้บันทึกวิดีโอไว้ก่อนตายอีกด้วย และเขาได้บอกความจริงถึงเหตุการณ์การแพร่เชื้อระบาดของทีไวรัสและที่อยู่ของวัคซีนตัวทดลองที่เขาทำขึ้นอีกด้วย คาร์ลอสจึงได้นำวัคซีนนั้นไปฉีดให้จิลในทันที ก่อนที่จะรู้จากไทเรลมาว่าทางรัฐบาลนั้นตัดสินใจที่จะยิงมิสไซล์ถล่มเมืองแรคคูนซิตี้แห่งนี้ เขาจึงได้เดินทางไปยังโรงเก็บของใต้ดินเพื่อที่ตามหาวัคซีนและนำมันกลับมาไว้ใช้ต่อรองกับทางรัฐบาลนั่นเองครับ หลังจากนั้นจิลก็ได้ตื่นขึ้นมา ก่อนที่เธอนั้นจะได้รู้เรื่องราวต่างๆทั้งหมดจากไทเรล เธอจึงได้เดินทางไปยังห้องใต้ดิน เพื่อที่จะตามหาคาร์ลอสและวัคซีน ก่อนที่ไทเรลนั้นจะตามมาทีหลัง และได้บอกกับจิลว่าเขานั้นต่อรองกับทางรัฐบาลได้สำเร็จ แต่ทว่าทางรัฐบาลนั้นจะหยุดยิงมิสไซล์ก็ต่อเมื่อพวกเขานั้นได้วัคซีนมาไว้กับมือเท่านั้น ระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังพูดคุยกันอยู่นั่นเองครับ เนเมซิสที่ตามจิลมาจนถึงที่นี่ก็ได้สังหารไทเรลลง ก่อนที่จะได้ไล่ล่าเธอต่อ ระหว่างที่กำลังหลบหนีนี้เอง จิลก็สามารถสกัดวัคซีนได้สำเร็จก่อนที่จะได้เข้าปะทะกับเนเมซิสอีกครั้ง จนทำให้เธอนั้นทำวัคซีนตก และนิโคลก็ได้มาเก็บเอาไป ก่อนที่จะผลักจิลนั้นตกลงไปข้างล่างที่มีเนเมซิสอยู่ และนั่นจึงทำให้จิลได้รู้ว่านิโคลนั้นทำงานให้กับคนอื่น เพราะเขานั้นต้องการเก็บข้อมูลของเนเมซิสนั่นเองครับ จิลจึงได้เข้าต่อสู้กับเนเมซิสอย่างไม่มีทางเลือก แต่ทว่าการต่อสู้ในครั้งนี้นั้น คาร์ลอสก็จะคอยช่วยจิลอยู่ห่างๆ จนทำให้เธอนั้นสามารถเอาชนะเนเมซิสมาได้ หลังจากนั้นพวกเขาจึงได้ไล่ตามนิโคลไป แต่ทว่าเนเมซิสที่ยังไม่ตายนั้นก็ได้ไล่ตามมา จนทำให้นิโคลนั้นหนีไปได้ จิลจึงได้บอกกับคาร์ลอสว่าให้ไล่ตามนิโคลไป ส่วนเธอนั้นจะเข้าต่อสู้กับเนเมซิสอีกครั้ง จิลนั้นได้ใช้ปืนฟิงเกอร์ที่เป็นปืนไฟฟ้าขนาดยักษ์จนสามารถสังหารเนเมซิสลงได้ในที่สุด เรียกได้ว่าตายอย่างแท้จริงเลยทีเดียวครับ ก่อนที่เธอนั้นจะได้ไล่ตามนิโคมา ก็พบกับคาร์ลอสที่นอนอยู่ และนิโคก็ตัดสินใจที่จะทำลายวัคซีนทิ้ง และคิดที่จะปล่อยให้ทั้งคู่นั้นถูกมิสไซล์ยิงและตายอยู่ที่นี่ แต่ทว่าคาร์ลอสที่ยังไม่ตายนั้นก็ได้เข้าต่อสู้กับนิโคจนสามารถเผยช่องว่างจนทำให้จิลนั้นยิงนิโคได้สำเร็จ จากนั้นจิลจึงถามนิโคว่าเขานั้นทำงานให้กับใคร นิโคจึงขอให้จิลนั้นพาเขาหนีไปด้วย แล้วเขาจะบอกว่าเขานั้นทำงานให้กับใคร แต่ทว่าจิลนั้นตอบปฏิเสธก่อนที่เธอนั้นจะขึ้นฮอหนีไปกับคาร์ลอสและมองดูเมืองแรคคูนซิตี้ถูกมิสไซล์ยิงใส่ จิลจึงได้บอกกับตัวเองว่าเธอจะต้องทำลายอัมเบรล่าลงให้ได้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่อง Resident Evil ภาคที่ 3 และสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ